บางความเชื่อของคนโบราณเรามักไม่ใส่ใจ เพราะคิดว่ามันเป็นแค่เรื่องเล่า แต่สำหรับเรื่องนี้ มันเป็นคำเตือนที่ผูกติดอยู่กับความตาย ผีเสื้อกลางคืน ในหมู่บ้านชนบทแห่งหนึ่ง หากมันบินมาเกาะบ้านใคร คนนั้นจะต้องตายในสามวัน หมู่บ้านชนบทเล็กๆ ทางภาคเหนือ มีบ้านไม้เรียงราย ถนนดินแดง ล้อมรอบไปด้วยทุ่งนาและป่าเขา น้อย หญิงสาววัยยี่สิบปีอาศัยอยู่เพียงลำพัง เพราะแม่ของเธอออกไปทำงานที่กรุงเทพ โดยมียายคำเป็นเพื่อนบ้าน บรรยากาศในหมู่บ้านในตอนเย็น กลิ่นหญ้าชื้นลอยมากับลม เสียงกบเสียงเขียดร้องเป็นระยะ ในคืนนั้นเอง น้อยนั่งอ่านหนังสือใต้แสงตะเกียงสลัวๆ ผีเสื้อกลางคืนตัวใหญ่บินเข้ามาเกาะที่ขื่อบ้าน มีปีกสีดำสนิท มีขนาดใหญ่ผิดปกติ ยายคำเห็นพอดี รีบร้องเตือนด้วยเสียงสั่นเครือ ว้าย ไล่มันออกไปเลยนะ มันไม่ใช่แค่ผีเสื้อธรรมดา มันคือเงาของคนตาย ยายเสียงสั่นๆ น้อยหัวเราะขำๆ บอกว่า ยาย มันก็แค่แมลงเอง ไม่เป็นไรหรอกค่ะ และในวันรุ่งขึ้น เพื่อนบ้านคนหนึ่งเสียชีวิตกะทันหัน ทั้งหมู่บ้านร่ำลือกันว่า เมื่อสองวันก่อนก็มีผีเสื้อกลางคืนบินไปเกาะที่บ้านของเขา บรรยากาศในงานศพมีกลิ่นธูปคละคลุ้ง เสียงสวดศพแผ่วๆ กดดันบรรยากาศที่เงียบสงัด น้อยเริ่มหวาดระแวง มองทุกเงา มองทุกการเคลื่อนไหวของผีเสื้อ ขณะน้อยนอนอยู่ ได้ยินเสียงปีกกระพืออยู่บนเพดานบ้าน เธอหันไฟฉายขึ้นไป แต่ไม่มีอะไร พอเธอปิดไฟ กลับมามองอีกครั้ง เห็นเงาผีเสื้อทาบลงมาบนผนังใหญ่จนเกือบเต็มห้อง หัวใจของเธอเต้นแรง ด้วยเสียงกระซิบเบาๆ สามวัน สามวัน น้อยเริ่มหวาดกลัว หายใจแรง มือเย็นเฉียบ น้ำตาคลอเบ้า ในรุ่งเช้า น้อยไปหายายคำ ยายคำเล่าตำนานว่า ผีเสื้อกลางคืน คือวิญญาณของคนที่ตายโหงในป่านี้ มันวนเวียนหาที่สิง หากมันเกาะบ้านใคร หมายถึงดวงวิญญาณเจ้าของบ้านถูกเลือกแล้ว ยายพาไปยังศาลเก่าในป่า ที่เต็มไปด้วยคราบเทียนและเศษผ้าขาวเก่าๆ กลิ่นดินชื้นหนักขึ้น เสียงลมแรงพัดกิ่งไม้ดังหวิวหวิว เหมือนเสียงคร่ำครวญ น้อยเห็นรอยเล็บขูดตามเสาไม้ เหมือนคนดิ้นทุรนทุราย ในคืนนั้นเอง ผีเสื้อบินวนรอบบ้านเหมือนฝูงค้างคาว เสียงกระพือปีกดังระงม ภาพเงาหญิงสาวผมยาวซ้อนทับกับปีกผีเสื้อบินเข้ามาในห้องของน้อย และมีเสียงผู้หญิงหัวเราะแผ่วๆ วันที่สาม น้อยเริ่มมีอาการอ่อนแรง หน้าซีด มือเย็น หายใจติดขัด ทุกคนในหมู่บ้านหลีกเลี่ยงไม่กล้าเข้าใกล้ กลัวถูกเลือกต่อ และในคืนนั้นเอง ผีเสื้อกลางคืนตัวใหญ่เกาะที่ขื่อบ้านของเธอ มีเงาผู้หญิงปรากฏตัวเต็มห้อง ใบหน้าซีดดวงตาดำโพลง เธอกระซิบว่า ถึงเวลาเจ้าแล้ว เสียงกรีดร้องดังขึ้นทันที ในเช้าวันรุ่งขึ้น ชาวบ้านพบร่างน้อยนอนแข็งที่บนเตียง ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยคล้ายปีกผีเสื้อ มือของเธอยังชี้ไปที่เพดานบ้าน ตรงนั้นมีเงาดำทับไว้เหมือนร่างผีเสื้อขนาดใหญ่ เสียงกระซิบยังก้องกังวานอยู่ในบ้าน สามวัน สามวัน